เรามีผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับคุณวุฒิชาติ
แต่ว่าโทษทีฮะการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันอันเนี้ยแหละถ้าจะมีองค์กรหนึ่งที่ต้องปฏิรูปเนี่ย คือองค์กรนี้แล้วต้องปฏิรูปทั้งสหภาพทั้งวิธีการทำงานทั้งโบกี้ทั้งทางรถทุกเรื่อง
คือมีเรื่องทำเยอะมาก
เยอะมากหนี้
เยอะมาก ใช่และเป็นการเข้าไปเป็น
ที่ดิน
CEO ในเกือบจะเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีหนี้สินมากที่สุด
ครับ
110,000 ล้านบาท
แต่ก็ต้องบอกว่าหนี้ของการรถไฟเป็นหนี้ที่รถไฟถูกรัฐบาลทุกชุดในอดีตบังคับให้เขาขาดทุนเพราะว่าเขาต้องดูแลการเดินทางคนที่มีรายได้น้อยของประเทศ
ครับ
คุณวุฒิชาตินี่ย้ายข้ามห้วยจากบขส.นะครับขนส่งมานั่งเป็นผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยองค์กรนี้เก่าแก่118 ปีมีหนี้ทั้งหมด 110,000 ล้านบาทฮะ
ครับ
โอ้โห ท่ามกลางสถานการณ์การเปลี่ยนภายใต้การฟื้นฟูกิจการนะครับ ก็มีแผนการอะไรบ้างประชาชาติธุรกิจเข้าไปสัมภาษณ์คุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรเขาบอกว่า 3-6 เดือนแรกมีแผนอะไรบ้างก็เรื่องแรกจะกู้ภาพลักษณ์การรถไฟกลับคืนมา
ครับ
เรื่องของความสะอาดความปลอดภัยจะทำโดยเร็วเพราะคนจับตามองเรื่องที่2คือเร่งปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลด้านพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศด้านพัฒนาระบบรางเร่งผลักดันโครงการต่างๆออกมาโดยเร็วเรื่องที่3คือเดินสายตรวจเยี่ยมพนักงานในพื้นที่จังหวัดต่างๆเพื่อรับฟังปัญหาว่ามีอะไรที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ทั้งหมดเพื่อฟื้นคืนความเชื่อมั่นของรถไฟกลับมาสู่ในระดับที่ดีในสายตาของประชาชนใน6 เดือน เพิ่มรายได้นะฮะมีนโยบายด้านนี้หรือเปล่า อย่างแรกบริหารจัดการสิ่งที่รถไฟมีอยู่ในมือคือที่ดินและทรัพย์สินต่างๆขณะนี้ให้รวมสัญญาเช่าทั่วประเทศ นี่ที่มีอยู่ประมาณ 15,000 สัญญาเนี่ยแปลงไหนที่ใกล้หมดสัญญาแล้วให้เอกชน จัดหาประโยชน์ที่มีความเหมาะสมให้ไปดูนะสัญญาอาจจะมีการแก้สัญญา
ครับ
แล้วก็มีอื่นๆที่เขาจะทำเนี่ยให้สัมภาษณ์ยาวเลยประมาณนี้แหละฮะก็นี่คือคร่าวๆภารกิจคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรฮะ
ครับก็
เยอะแยะฮะ
เป็นงานหนัก เป็นงานหนักแต่ว่าเป็นงานที่ท้าทายนะจริงๆแหมคสช.มีอำนาจขนาดนี้เนี่ยน่าจะรื้อ
ครับ
นี่
รถไฟได้สักทีหนึ่ง
ครับพูดถึงเรื่องรถไฟนะฮะรถไฟไทยจีนเนี่ยตกลงแล้วเมื่อวานนี้ที่สรุปเนี่ยเห็นที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเขาแถลงเนี่ยพลอากาศเอกประจินเนี่ย
ครับ
คือเรื่องของรถไฟจีนจะไม่
ปิดดีลแล้ว
คือทำกันจริงอะร่วมทำกันจริงแต่ว่า
ครับแต่ไม่กู้เงินจีนแล้ว
คือ
ดอกเบี้ยแพง
เขายังไม่ถึงขนาดสรุป
ยังไม่ถึงขนาด
อ้าวแล้ว
มันก็ยังไม่ได้เซ็นอะไรกันคือนะว่าเรื่องเงินแต่ว่า
โอเค
รายละเอียดคร่าวๆก็คือ
แต่พาดหัว
จีนออกแบบ
ไทยโพสต์โพสต์เลย
เดี๋ยว
บางกอกโพสต์เป็น
แต่ว่าจีนคือจีนออกแบบ
ครับ อืม
จีนอาจจะไม่ได้ลงทุน 100% แต่จีนช่วยออกแบบ
ครับ
แล้วก็ให้ความเชี่ยวชาญทางด้าน
อืม
การก่อสร้างให้
ครับคือเดินรถให้ในช่วงแรกด้วย
ครับ
รวมทั้งศูนย์ซ่อมบำรุงก็เป็นจีน
ฮะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าพลอากาศเอกวชินพูดเหมือนกับว่าจะมีการส่งมอบให้อีกทีหนึ่งหลังจากที่ไทยเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีต่างๆแล้ว
รัฐบาลไทยจะเป็นเจ้าของโครงการรับผิดชอบงานโยธาส่วนใหญ่
ครับ
การพัฒนาสถานีบริการและสถานีขนส่งสินค้าและสถานีชุมทางต่างๆส่วนฝ่ายจีนจะรับผิดชอบด้านออกแบบวางระบบเดินรถและอาณัติสัญญาณรวมไปถึงงานโยธาที่ต้องใช้เทคโนโลยีพิเศษเช่นการขุดเจาะอุโมงค์และการสร้างเส้นทางเลียบเชิงเขาเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าช่วยกันทำนอกจากนี้จีนจะเข้ามาตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนอย่างที่คุณชูวัฒน์บอก แล้วก็โรงงานผลิตอะไหล่รถไฟฟ้าในไทยด้วย
ครับ
แล้วแต่ว่าดอกเบี้ยที่เมื่อกี้อาจารย์สุโรจน์พูดถึงคือ เขาจะมีการหารือรายละเอียดอีกนะครับในเดือนเมษายนเรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สรุปกันว่าจะอยู่ที่ 2% ส่วนกู้เท่าไหร่ต้องรอตกลงกันอีกรอบ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจีนมาเป็นเจ้าของรถไฟอย่างที่ก่อนหน้านี้คนไป
ครับ
ครับ
คิดว่าจะทำอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ถ้าในบางกอกโพสต์เนี่ยพูดว่า China rule out us sole rail funder นะก็คือเหมือนกับว่า
น่าสนใจ
เรื่อง ดอกเบี้ยที่จะกู้จากจีน 2% เนี่ยฝั่งไทยไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่ามันแพงเกินไป
ครับ
แล้วก็มี
คือไม่ต้องการให้จีนเป็นฝ่ายที่เป็นนายทุนของ โครงการนี้ทั้งหมด
ครับแล้วก็น่าสนใจว่าจะเอาแหล่งเงินกู้จากไหนมานะครับปรากฏว่าก็ทำคล้ายๆกับสิ่งที่คุณกิตติรัตน์ ณ ระนองเคยเสนอคุณชัชชาติเคยเสนอคือก็กู้เงินจากแหล่งทุนภายในประเทศ
ครับ
นะครับแล้วดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ 1.5
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นทิศทางที่คล้ายๆกันกับรัฐบาลที่แล้วแล้วเราก็เห็นความต่อเนื่องซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
ครับอันนี้ระบบรางญี่ปุ่นไทยที่จะทำเพราะว่าคนก็ถามว่าแล้วญี่ปุ่นจะทำที่ไหนเมื่อกี้ก็ให้ดูกราฟิกนะครับ
ครับ อืม ครับ